ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสนุกๆนะครับ ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
อยากเป็นตลก
อืม
ก็ทนเอาเขาเพื่อนคิดอยากเห็นเขาเล่นตลกนั่นก็อยากจะขึ้นเล่นตลกกับเขาบ้างก็ต้องหาโอกาสใกล้ชิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็เห็นดีเห็นงามแล้วเขาก็จะชวนไปเอง
ได้มีโอกาสเล่นตลกใช่ไหมฮะ
มีโอกาสได้เล่นครับผม
อ๋อ
มีโอกาสได้เล่น2 เดือน
2 เดือนเองอะครับ
ครับผม
จากฝันมาเป็น10 ปี
เล่นอยู่ 2 เดือน
ได้เล่นอยู่แค่ 2 เดือน
ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
คิดเองว่า เราเพิ่งเข้าไปใหม่มันความสามารถไม่ถึงอยู่แล้วทำไม่ให้เขาฮามั้ง
อ๋อ
แต่ประสบการณ์ยังไม่เยอะพอ ก็เลยต้องถอยมาก่อน
ภาษาตลกก็คือเหมือนกับว่าเล่นยังไงก็ไม่ฮาหรือว่าเราจะไม่เหมาะกับทางนี้
ก็เหมือนมาประเมินตัวเอง
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนหันเหทิศทางเลย
จ้า
นั่นคือจุดเปลี่ยนเลยไม่ไปละไม่ไปทางนี้ละ
จ้า
อ๋อ แล้วหัวหน้าคณะเขาว่าไงคะตอนที่เราตัดสินใจจะออก
ออกมาเลย
อ๋อเหรอครับ
หัวหน้าคณะเขาไม่ว่าอะไรเลยเหรอคะ
เขาให้คนมาตามเหมือนกันแต่ว่า คงไม่ไปแล้วแล้วก็ไม่เจอเขาอีกเลย20 กว่าปีแล้ว
แล้ววันนี้มาเนี่ยความฝันของพี่ชลีคืออะไรคะ
อยากจะเจอหัวหน้าคณะอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
ครับ20 กว่าปีแล้วที่ไม่เจอกัน
อ๋อ
โอ้
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ได้
แล้วเทคนิคต่อไปทำอะไรได้ครับ
หัดโยน
หัดโยน
โยน
เดี๋ยว
บูมเมอแรง
ย้อนกลับมานะ
อีกทีครับ
โอ้โห
โก้ครับพี่ซุปเห็นโก้ตะลึง
โอ้โห
หนูเคยพยายามฝึกอยู่
ครับ
หนูเคยพยายามฝึกอยู่เพราะว่า
โอ้โห
แต่ว่าหนูยังทำไม่ได้นะ
อ๋อโอเคครับ เอ๊
อ้าวก็ต้องจับอย่างนี้ก่อนปั๊บหมุนปั๊บแล้ว
ฮะ
ก็ยังไม่ได้ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้นะ
เหรอ
ครับ ดูง่ายมากเลยครับ
โก้
โก้ครับ
ห่างผ้าฟาดตาครับผม
น้องพี่โก้มาจากตรงไหนครับ
ตรงนู้นฮะ
พี่ว่าพี่โก้กลับไปที่เดิม
ได้ครับผม
โก้ติดมาด้วยเร็วเอามาลองสิ
พี่ชลีครับเมื่อกี้มันหมุนเหมือนมุมแมลงอะครับแต่ลองโชว์ลีลาอื่นครับลีลาอื่น
อ๋อลีลาอื่นครับผมได้เอาดีก่อนเดี๋ยวกันนะ แวบ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห เราตื่นเต้นกับออสเตรเลียว่าเขามีบุมแมลงนะครับ
ใช่ครับ
นี่เรามีผ้าเย็นบุมแมลงโอ้มีหมุนกลับตัวได้มีหมุนกลับตัวได้
ได้ได้
เลยไปแถวๆกรรมการแล้วกลับมาได้ไหม
ถ้า
ผ้าไปใกล้ๆโต๊ะกรรมการ ลองดูว่าโยนไกลขนาดไหนครับ
เมื่อกี้ก็มันลอยอยู่ตรงนี้แล้วอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนไหนพี่ตุ้มคนไหนพี่นิ่มครับ
ผมครับหล่อกับเพื่อนนะชื่อตุ้มครับ
อ๋อพี่ตุ้มหล่อ
ครับ
ผมปีเตอร์นิ่มครับ
ปีเตอร์นิ่มนะครับพี่ชลีรู้จักดี
รู้จักครับสวัสดีครับ
ไม่เจอกันมากี่ปีแล้วครับ
สวัสดีพี่
โอ้20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปียังจำวันสุดท้ายที่เล่นด้วยกันได้ไหมครับ
จำได้โอ้จำได้แม่นเลยฮะ
พี่ครับผมมีเวลาให้ประมาณ 3-4 นาที
ครับผม
พี่โกะมาช่วยได้ไหม
โอ้ถ้ามีหนูไปมันจะไม่ตลกหนักกว่าเดิมนะครับพี่
พี่โกะช่วยหน่อย
เคยเห็นแต่ในทีวี
ไม่แปลกครับแต่เห็นในตู้เย็นนะแปลก
ผมบอกงี้ก่อนนะเขาไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะมีเวลาไม่มากนะครับต้องให้คนดูฮาฮาฮานะครับ
โอ้ยอย่ากดดันขนาดนั้นที่คุณขา คาเฟ่แห่งนี้ซุปเปอร์ซิตี้
ครับผม
บอกเลยว่านักร้องที่นี่คัดมาหมดแล้ว
คัดที่สวยเข้ามา
คัดที่อื่นคัดออกเราคัดเข้า
ที่นี่รับไว้หมดเลย
พี่ชาลีเป็นไงทุกวันนี้มีครอบครัวหรือยัง
อ๋อมีแล้ว
โอ้โหมาพูดถึงเรื่องเมียดีกว่า
แม่กับเมียน่ะใครรักเรามากกว่ากัน
อุ้ย แน่นอนละมันมีผู้หญิงคนไหนรักเราเท่าแม่
ใช่
เมียต้องรักเรามากกว่าแม่
จะบ้าหรือไง
เอ้ารักเรามากกว่าแม่ฟังชาลีก่อน
ยังไง
อ่ะแม่เรานะคลอดเรามาปั๊บ
อ่ะ
กินนมแม่อยู่2 เดือน
อ่ะ
แม่เอาบอระเพ็ดมาทาหัวนมเฉยเลย
เอาบอระเพ็ดมาทาหัวนมแต่เมีย
โอ้ยอยู่มา40 กว่าปีมันไม่เคยจะคิดเอาบอระเพ็ดมาทาหัวนมให้กูดูดเลย
ต้องคิดใหม่แล้วต้องคิดใหม่แล้ว
ต้องคิดใหม่
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
อ้าวนี่ก็ไม่ได้กลับบ้านแต่ก็ส่งเงินไปให้
ส่งเงินไปให้ใคร
ส่งเงินให้แม่ดิ
ให้แม่แล้วว่าไง
เอ้าก็ส่งลงเงินไปให้แม่นี่ก็ส่งไปเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้ว600ไม่รู้แกใช้หมดหรือยัง
ส่งเท่าไหร่นะ
600
สงกรานต์ปีที่แล้ว
สงกรานต์ปีที่แล้วปีนี้จะสงกรานต์อีกแล้วแม่แกคงประหยัดนะเนาะ
นี่
คณะนี้เล่นยังไม่ค่อยกลมกลืนผมคิดว่าพี่โก้มาแล้วทีมเขาไม่ลงตัว
อ๋อเหรอฮะ
พี่โก้ผมว่าต้องรบกวนป๋าเคยเล่นตลกมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
ปล่อยครูไปเถอะ
ท่านผู้ชมใครได้ไหมครับขอตัวช่วยหน่อยครับ
เป็นบุญละวาสนาเป็นบุญละวาสนาให้ค่อยเกิดมาข้าว
มีสัตว์ดุ้ง
พันปลอดไฟ ผู้ใดกะกี่ให้ก็ค่อยสวยข้าพัฒนา ร้องไห้ทำไม
พี่ไมเคิลยิ้มครับ
คิดถึงพี่นะ
ครับผม ก็ คือเราเจอกันสมัยวิลล่าคาเฟ่นะฮะยุคนั้นมันก็เป็นตลกยุคคาเฟ่ก็เจอเขาก็ เขาเป็นคนที่มีความสามารถนะครับก็แต่เพียงว่า เราอยู่กันสั้นเกินไปนะครับถ้าเขาอยู่อีกนานๆเขาจะมีความสามารถคือทุกอย่างแหละครับมันไม่ใช่ว่าวันเดียวเขาจะเก่งเลยทุกอย่างก็จะค่อยๆไปค่อยๆไปประมาณแล้วครับนะฮะ ครับผมก็ขอบคุณรายการที่คุณไม่ลืมผม
ไม่ลืม
นะครับไม่ลืมครับ
ก็โน้ยคิดถึงอยู่ตลอดเวลา
พี่ชลีครับเมื่อ 30 ปีก่อนวันนั้น
ครับ ครับ
ถ้าได้พูดกับหัวหน้าคณะคนนี้ก่อนจะจากลากันพี่จะพูดอะไร
จ้ะ จะ พูดว่า ผมจะไป ก่อนนะบอกผมไม่มีความสามารถพอที่จะได้เล่นตลกอีกต่อไปแล้วก็อย่างงี้
เป็นความรู้สึกที่วันนั้นจากไปโดยไม่ได้ลาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ลาครับผม
มันเป็นความรู้สึกของคนที่จากกันโดยที่ไม่ได้ล่ำลา
ครับ
จึงมีบางอย่างที่ค้างใจอยู่ถ้าเราได้ยินแบบนี้ในวันนั้นพี่ไมเคิลจะบอกอะไรกับลูกคณะคนนี้
ผมคงไม่ให้เขาไปหรอกครับก็บอกว่าต้องคุณชาลีต้องสู้ทุกคนอย่างคุณโกติก็เคยมีปัญหาเหมือนกันเคยท้อเคยถอยแต่ชีวิตเมื่อก้าวเข้ามาบนหน้าเวทีบางครั้งมันก็มีขำมั่งไม่ขำมั่งนะครับ
พี่ชลีครับ
ครับผม
สิ่งที่อึดอัดอยู่ในใจเราตลอดมามันดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับผมที่ได้เจอเขาแล้วก็เขาได้พูดออกมา เราก็เข้าใจครับผมเข้าใจเราไม่ได้ลาเขาเองเราออกมาเฉยๆเอง
ง้อมองว่า ถ้าเป้าหมายสูงสุดมันคือการสร้างความสุขให้กับคนน่ะ เราอาจจะมีพาหนะหลายพาหนะเพื่อพาไปสู่จุดนั้นก็ได้ตลกอาจจะเป็นพาหนะ คันหนึ่ง แต่วันนี้สิ่งที่พี่มาทำให้พวกเราเห็นด้วยความสามารถของพี่ด้วยรอยยิ้มของพี่พี่กำลังขึ้นพาหนะอีกเครื่องหนึ่ง ที่กำลังพาพวกเราไปสู่คำว่าความสุขเช่นกัน ฉะนั้นชีวิตคนเรามันไม่ได้มีถูกหรือผิดมันไม่มีแค่ซ้ายกับขวามันมีทางเลือกมากมายค่ะเพื่อเป้าประสงค์ที่พี่ตั้งใจไว้นั่นก็คือมอบความสุขให้กับคนอื่นพี่คือคนคนนั้นเลยค่ะที่มอบให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ